ปลาเขาขออย่างหนึ่งได้บ่
ขอหยัง
เขาเอิ้นว่าหยังเนาะจ้ะพี่น้องนี่ มันสิเป็นแบบว่า คล้ายๆตับนะจ๊ะ
เขาเอิ้นเครื่องในตัว
เขาเรียกอะไรอ่ะ
เขานี่เอิ้นเครื่องในแล้วก็โมโหคนอื่นเอิ้นหยังมันอยู่ในโครงไก่นะคะพี่น้อง
มันอยู่ในโครงไก่จ้ะ
บ่มีผักแกล้มพี่น้องคะว่า เลิกงานแล้วสิไปแวะตลาดว่าซั่นฝนตกก่อนเลยบ่ได้ไปตลาดซ้ำ เดี๋ยวเปลี่ยนเมนูซ้ำเนาะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าโอ้กับแก้มกินแซ่บอีกแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาสองคนคือเก่าค่ะพี่น้องได้ ก๋วยจั๊บค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยก๋วยจั๊บ
ไปจับตีนไก่
ตีนไก่แบบว่า
ไปเปื่อยเลยค่ะ
เบิ่งพี่น้องโอ้ย กากหมูค่ะพี่น้องเบิ่งที่ละกากหมูโอ้ยหลายค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ เส้นมาม่าค่ะของน้องแบมเป็นเส้นก๋วยจั๊บ
สลับกัน
ที่จริงเจ้าของสั่งเส้นก๋วยจั๊บค่ะพี่น้องบัดนี้เจ้าของก็ปรุงแล้วนะแม่ค้าเพิ่นประเทศใส่ผิดบาดนี่โอ้ยเนาะก็บ่เป็นหยังค่ะกินได้คือกัน บรรยากาศฝนตกค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยเบิ่งที่ละหัวเปียกเบิด
เขาจะแข่งฝนมา
แม่น กินแล้วถ่ายแล้วจังสิไปอาบน้ำค่ะพี่น้องเบิ่งพี่น้องโอ้
ตีนไก่ไปเปื่อยจ้ะ
ย ปรุงแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เอาแล้วสินั่งขวางกันจังได๋เนาะ เบิ่งพี่น้องโอ้กากหมูแบบป๊าดเธอดู เหมือนหนังไก่เลยพี่น้องป๊าดกากหมู
สดกันนะจ๊ะพี่น้อง
ปรุงมาแล้วเด้อพี่น้องค่ะ
แซ่บๆนำกันจ้า
มาเด้อจ้าผู้ใดประเทศกินข้าวแลงบรรยากาศฝนตกสดฮ้อนๆค่ะพี่น้องค่ะมีแห้งค่ะ เป็นไงแซ่บบ่ แซ่บคือกัน ใส่กะหล่ำมาพร้อม กากหมูนี่เป็นแถมนะคะพี่น้องร้านประจำ แถมแล้วก็ซื้อเพิ่นอีกต่างหาก มันแซ่บนะคะ ใครเนี่ยแต่ยังไปทันเนาะเกือบบ่ได้กินแล้ว
ฝนตกก็สิเบิดเร็วแหน่จักหน่อยค่ะ
โอ้มันคือเย็นไว้แล้ววะ
พัดลมเขาเด้
อากาศเย็นแล้วเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆนำกันเด้อจ้าเด้อ เส้นมาม่าเส้นมาม่าพี่น้องมึง แปลว่าจังได เลยได้ทีมซ้อนซ้ำพี่น้องค่ะ
หน่อยแล้วค่ะ
ใส่ถั่วงอกมาด้วย ก็จะตักมาเผื่อเธอมันหมดพอดี
จริงนะ
เอาเด้อ กากหมูคือสุดยอด แบบเผ็ดแฮงกากหมู แต่ว่าเรียกกากหมูเฉยๆไม่ได้นะ ต้องบอกว่าน้ำพริกกากหมูเนาะ <laughs> เพราะว่ามันเผ็ด
เพิ่นเฮ็ดเองเฮ็ดใหม่ซุมื้อค่ะ
แม่น
ไม่มีของแน่นอน
เบิดทุกมื้อ ใครแต่ยังไปทันกากหมูพี่น้องค่ะ เพิ่นบ่ได้ให้แต่ก๋วยจั๊บเด้อค่ะ เพิ่นมีอาหารตามสั่งเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ให้กากหมูไปนำเด้อค่ะ ผู้ใดซื้อ หรือว่ากินอยู่หั่นเนาะ เพิ่นให้ไปเบิดสุกงสุกี้ เพิ่นก็ให้กากหมู
ผักเพิกก็ใส่ถ้วยใส่จานไว้ให้ หยิบกินได้เลยค่ะ
อะไรอีกนะ เกี๊ยว เกี๊ยวทอดพี่น้องค่ะ หยิบได้ตามใจชอบ
กินกับก๋วยจั๊บก็เข้ากันอยู่เด้อค่ะ
แต่มันหมดแล้ว พี่น้องกันอาจจะเคยเห็นแล้ว เพราะว่าเขาเคยกินแล้วเทื่อนึงเนาะ ตอนนั้นก็มีเกี๊ยวอยู่
ใส่มือ
มันไม่ค่อยร้อนมาก ดีแล้วเนาะ ว่าซั่นไม่อยากแต่น้ำเปล่า โครงไก่
อ้าว บอกยังโดนจังงาน
บ่ได้เปิดไมค์ติ เขาเปิดยัง
ที่ไหนบอก ที่แล้ว
ติดแล้ว ไม่รู้ เดี๋ยวความเปิดแล้วบ่
ไปแล้ว
ถ่าเด้ นั่งถ่าน้องแบมปรุง เฮ็ดหยังเรียบร้อยเบิด ถ่าน้องแบม เข้ากันค่ะพี่น้องค่ะ ฝนตก อู้ ตกแฮงอยู่เด้เนาะ
ปลาเขาขออย่างหนึ่งได้บ่
ขอหยัง ขอหยัง <laughs> ของมักบ่
ขออันนี้
เอาเลย เสียสละให้ได้เบิดนั่นล่ะ
เขาเอิ้นว่าหยังเนาะจ้ะพี่น้องนี่ มันสิเป็นแบบว่า คล้ายๆตับนะจ๊ะ
เขาเอิ้นเครื่องใน
เขาเรียกอะไรอ่ะ
เขานี่เอิ้นเครื่องใน แล้วเขาบ่ฮู้ว่าคนอื่นเอิ้นหยัง มันอยู่ในโครงไก่นะคะ
มันอยู่ในโครงไก่จ้ะ กินแล้วมันสิเป็นมันๆคือตับนี่นะจ๊ะ
ไปฮู้แบบ เม่นบอกกันเลยเด้อจ้ะเด้อพี่น้องเด้อ เป็นความรู้นะคะเนาะ แซ่บ บ่มีผักแกล้มพี่น้องคะ ว่าเลิกงานแล้วสิไปแวะตลาดว่าซั่น ฝนตกก่อนเลยบ่ได้ไปตลาดซ้ำ เดี๋ยวเปลี่ยนเมนูซ้ำเนาะ
ที่จริงไปก็ไปได้อยู่จ้ะ แต่ว่ามันเปียกนะคะ มันยาก ก็เลยบ่ไปดีกว่า
มันคนละทางด้วยแหละ กว่าสิฮอดห้อง
ฝนตกดีคักจ้ะช่วงนี้ ตกแล้วจะเก็บไปฝัน
อีหลีพี่น้องค่ะ เป็นแฮงแน่น้องแบม ฝนตกมื้อคืน มันตกแฮงบัดนี้ มื้อวานก็ตก แต่ว่าเพิ่นบ่ฮู้นะคะว่าฝนตก แต่มื้อคืนนี่ฮู้ เอามาบอกให้ฟังว่า จนเก็บไปฝันว่าซั่น โอ้ย ว่าซั่น
แทบจะบ่เหลืออิหยังเลย แม้กระทั่งกระดูกอ่อน
หมาบ่ได้แซ่บเลย คันกินต่อน้องแบมพี่น้องค่ะ อันนี้สั่งธรรมดาเด้อค่ะพี่น้อง ขนาดธรรมดาเด้ น้องแบมกินบ่เบิดเด้อพี่น้อง เชื่อบ่
แม่นบ่
แม่นโพด
บ่เบิดแต่เส้น
มันหมดแต่เส้น เส้นไม่เคยหมดหรอก
ไปกินอยู่ร้าน ไปกินแต่เครื่องเดียว เส้นบ่ค่อยกิน แต่ว่าผู้เพิ่นนี่ไปกินเส้นก่อน จั่งกินเครื่องนะคะ
แม่น
ก็เลยบอกเพิ่นไปว่า ถ้าไปกินนำหมู่นี่ สิทันหมู่บ่นี่ กินแนวบ่แซ่บก่อน
แซ่บคือกัน
เดี๋ยวของแซ่บมากินทีหลัง
เครื่องพวกหมูยอพวกหยังกินพร้อมเส้นอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าเป็นตีนไก่กระดูกหมูสิ บ่ เก็บไว้กินทีหลัง เก็บไว้แทะทีหลังนะคะพี่น้อง
แต่กี้แบมก็จะกินแบบเพิ่นนี่แหละค่ะ แต่ว่ามันอิ่มน่ะ พอเรากินเส้นกินอะไรหมดแล้วจะกินเครื่องทีหลัง อ้าว อิ่ม
อิ่มก็ต้องกินให้ได้เนาะ
เออ เสียดาย ก็เลยเปลี่ยนวิธีกินใหม่
แล้วไม่เสียดายเหรอ แล้วเส้นเหลือไม่เสียดายเหรอ แบบใด จนบอกน้องแบมว่าเทื่อหน้าก็บอก สิได้สั่งแต่เส้น เอ้ย สิได้สั่งแต่เครื่องให้ บ่ต้องเอาเส้นว่าซั่น
มันก็บ่แซ่บเด้อล่ะพี่น้อง มีอีกบ่
หมดแล้ว
นี่ไง
เอาไปหมดที่ล่ะ
แม่นบ่ ป๊าป๊า นี่ ว้าว ใหญ่มาก แต่ฮู้บ่ ป๊าป๊าฮู้บ่ว่าเขาคือว่าอีหยัง เขาคือว่าไขสันหลังมันเด้
ไขสันหลังคืออะไรอะ
เพราะว่ามันอยู่หม่องกระดูกไง มันอยู่ข้างกระดูกเนี่ย กระดูกใหญ่ๆ ที่เป็นเส้นกลางๆ มันน่ะ
เอ้า ตับไตมันก็อยู่ข้างกระดูกคือกัน
ไม่ แต่อันนี้มันติดกระดูกเลย เขาคิดว่ามันอาจจะเป็นไขสันหลัง
เบิ่งน้องตีน ธรรมดานี่พี่น้อง คันพิเศษนี่ขนาดใด คันพิเศษใส่ไข่นำพี่น้องค่ะ
วันนี้เพิ่นเหลือแต่ตีนไก่
ปกติสิกินตีนไก่หมูเด้ง
ก็เลยได้แต่ตีนไก่มาค่ะ
ขออนุญาตแทะเด้อพี่น้องค่ะ ใส่มือเลย
เอาไปเลยจักอัน ก็เลยสามอัน ไปเลยสี่ติ
คนพิเศษจังซี้ สงสัยมันหลงมา
เขาแถมให้ ลูกค้าประจำ
กินแนวมันยากเนาะ แต่ก็แซ่บเลย
กินอีหยังง่ายๆ มันสิแซ่บ แต่มาจากพี่น้อง
ตอนแรกอยากข้าวปุ้นซาวอีกแล้วเด้ค่ะพี่น้อง เบิ่งคลิปเจ้าของบัดนี้อยากบัดนี้ น้องแบมเลิกเรียนก็เลยให้เฮ็ดไปส่ง กินบ่อิ่มบอกน้องแบมว่าเฮ็ดให้กินอีกแหน่เด้อว่าซั่น ถ่ายคลิป ฝนตกเลยบ่ได้ไปซ้ำพี่น้องค่ะ เลยได้กินก๋วยจั๊บซ้ำ ฝนกำลังเซา แต่เดี๋ยวมื้อแลงก็ตกมาอีก ของช่วงค่ำเนาะ โอ้ย แฮงเป็นตาย้านพี่น้องค่ะ
โอ้ ว่าซั่นค่ะพี่น้อง
น่าสิเป็นคือกันเบิดอยู่เนาะ เพราะว่ามันเป็นทั่วฟ้าเลยเด้ บ้านเฮาแหม
ทั้งมืด มืดแล้ว คราวนั้นก็เปลี่ยนจากสีอันน้ำเงิน จะกลายเป็นสีดำ สีเทา คราวนึงก็แจ้งออก แต่ว่าเป็นสีส้มๆ บัดนี้ ส้มทั้งส้มทั้งแดงค่ะพี่น้อง
แต่ว่าดีเด้ มื้อนี้มันบ่ฮ้อนเบิดมื้อเลย
ก็เลยว่าพายุเข้าบ่น้อจ้ะ
ไคแหน่บ่แฮงตอนเฮาเมือเนาะ อยู่บ่อยู่ ก็มานั่งกินตีนให้พี่น้องเบิ่ง
ไงกระดูกมันจ้ะ
ก็คือเก่งๆ เนี่ยพี่น้องคะ กดดัน ขนาดบ่ได้มีคนมานั่งเบิ่งต่อหน้าเนี่ย เจ้าของถ่ายนะ รู้สึกกดดันว่ายามใดสิแล้วอะ <laughs> แต่มันก็แซ่บอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ เอา
แล้วอ้วนมาอีกแล้วค่ะ
เอา
อย่า
บ่ด่าแมวเลยพี่น้อง สิด่าน้องแบม บ่ห้ามบ่ปรามแมวนะ
ควักบับบับ ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา
เฮาฮักอยู่เด้พี่น้องคะ ฮักเขาอยู่แต่เฮาก็ต้องหาให้ถูกวิธีเนาะ อีกอย่างมันก็บ่แม่นอาหารของเพิ่นนำ ให้มากินแล้วท้องไส้สิเป็นแนวอื่น บ่ดี แบบเปื่อย ไหนบ่พี่น้อง แต่มื้อนี้ยังเหลือน้อยเลย ปกติเหลือหลายกว่านี้ โอ้ ขอโทษ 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 ขอโทษ
ส่วนแขนโมเลยจังไหนอะ
ขอโทษ
พี่เฟิร์นไม่เอา
แล้วล่ะ เอาน้ำบ่ โอ้ บ่น่าเอาหรอกเนาะ
จังกิน จังกิน แล้วล่ะค่ะพี่น้อง มื้อนี้กินแซ่บ แซ่บอีหลีเด้ บ่แม่นว่าเปลี่ยนเมนูแล้วสิบ่แซ่บเด้
แซ่บอยู่บ่ คือกินบ่เบิด
เอา ก็เขาบอกแล้วว่าเขามักกินเครื่อง เขาบ่มักกินเส้น ค่ะพี่น้อง มื้อนี้กินอิ่มกินแซ่บมีความสุข ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการกินแล้วเนาะจ้า
แม่นจ้า ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจดีๆในการทำคลิปให้เฮาสองคนนำเด้อค่ะ กะผู้ใดที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเฮาอยู่แล้ว เฮาก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมา ณ ที่นี้ด้วยนะคะทุกคน กะสำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แล้วค่ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า